มาถึง episode สี่ แล้วกับการค้นหานักร้องหน้าใหม่ ที่บอกเลยว่า episode นี้กรรมการหนักใจสุดๆ เพราะทุกคนมีดีในแบบของตัวเอง จะมีใครบ้างไปดูกันเลย
ผู้เข้าแข่งขันคนถัดไปนะคะ import มาไกลมากนะคะ เป็นสาวเมืองเหนือค่ะ วันนี้เตรียมอะไรมาออดิชั่นบ้าง
ก็ร้องเพลงจากสากลค่ะ
ร้องเพลงสากล
ค่ะ
แล้วปกติอาร์มแบบว่าไปร้องที่ไหนหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับแบบว่า
เออมีค่ะเป็นร้องเพลงตอนกลางคืนที่โรงแรมค่ะ
แบบนี้หรือเปล่า
ห้องอาหารโรงแรมค่ะ
เฮ้ยเลิศนะเพราะว่าจริง ๆ แล้วคนที่ร้องที่โรงแรมได้นี่ก็ต้องแบบว่า โดดเด้งอยู่ประมาณนึงเลย เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้น้องเตรียมอะไรมาบ้างในห้องออดิชั่นค่ะ
อ่าแนะนำตัวสิ
อ่าค่ะก็ชื่ออาร์มนะคะ ชื่อจริงชื่อพีรวัตรสอนจิติโยธินค่ะ ตอนนี้อาร์มก็อายุ ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคะ แล้วก็เรียนจบเรียบร้อยค่ะ ก็เอ่อทำงานเป็นฟรีแลนซ์อยู่ค่ะ ค่ะก็มี
จบคณะอะไรคะ
จบคณะมนุษยศาสตร์อังกฤษค่ะ มนุษย์อิงค่ะใช่
มนุษย์อิงหรอโอเค่
นี ก็จริงค่ะ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ
อ๋อ
เหรียญทองค่ะ
ตบมือ เออ
ขอบคุณค่ะ
โอเควันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับ
อ๋อมีสองเพลงค่ะ เพลงแรกเป็นเพลงเร็ว เป็นเพลงของ Miley Cyrus ค่ะ Party in the ยู เอส เอ ค่ะ
แล้วเพลงที่สอง
เพลงที่สองของแม่ Whitney Houston ค่ะ Saving All My Love for You ค่ะ
อ่าพร้อมนะครับสามสองหนึ่ง
A few stolen moments is all that we share. You've got your family and they need you there. Though I've tried to resist being last on your list, but no other man's gonna do. So I'm saving all my love for you. It's not very easy living all alone. My friends try and tell me find a man of my own, but each time I try, I just break down and cry. 'Cause I'd rather be home feeling blue. So I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love for you.
โโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขอไอ้
เอามา
Party in the ยู
ขอ
เอส เอ แบบไม่มี backing track ปะ
ไม่มี backing track บักกี้บัตตี้ใน ยู เอส เอ ร้องเลย
So I put my hands up, play my song, butterfly flies away. Nodding my head like yeah, moving my hips like yeah. Got my hands up to play my song, no I'm gonna be okay. Yeah, yeah, it's a party in the U S A. Yeah, yeah, it's a party in the U S A.
โอเค
อ่ะพี่นิวมีคอมเมนต์เออ
เออเพลงเร็วก็ได้แต่เพลงเพลงหนูว่า character ชัดอยู่แล้วทั้ง character เสียงแล้วก็ character บุคลิกนะ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ถ้าเราได้ไปต่อก็คือ พี่อาจจะต้องให้น้องช่วยเพิ่มเรื่อง dynamic แล้วก็เอ่อน้ำหนักของของการร้องเพลงที่สื่อสารที่มันมากกว่าเดิมค่ะ
อืม
เออขาด dynamic สำหรับพี่ แต่
อ่
ใช่
ว่า
า
เสียงทุกอย่าง character I'm happy for you
อือหือยินดีที่ได้รู้จักแล้วก็
ยินดีที่ได้รู้จักมาก
ยินดีเช่นกัน
หวังว่า
แล้ว
นะคะ
เราจะได้ร่วมงานกันนะคะ
ก็
ค่ะยินดีเหมือนกันค่ะ
จะบอกว่าสะดุดตามาก เพราะว่าวันนี้ทำผมเหมือนกรรมการ เอา
ต้องได้แล้วล่ะ
เอาใจแล้วหนึ่ง
แน่หนึ่ง
วันนี้มนต์ฟิล์มเอาอะไรมาสู้ พี่ขอใช้คำนี้เลย
เอาอะไรมาสู้ใช่ไหมแม่
เออ
ก็เอาความเป็นตัวเองค่ะ แล้วก็เอาเสียงศักยภาพเสียงที่มีทั้งหมดในชีวิต <laughs> เอาออกมาใช้ที่นี่เลย
เออ
ใช่ค่ะ
คิดว่าคือเราเป็น แอล จี บี ที เนาะเราอยากอยากเป็นตัวแทนในด้านนี้ว่าฉันก็ทำได้อย่างนี้มา
ใช่ เพราะว่าจริงๆสำหรับฟิล์มฟิล์มรู้สึกว่าในวงการเพลงเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มี แอล จี บี ที มากนักอาจจะมีแต่ยังเป็นส่วนน้อย ก็เลยอยากจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถทำสิ่งนี้ได้เพื่อที่จะแบบว่าให้มันต่อยอดกับวงการเพลงต่อไปให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ
เออ เป็นกำลังใจให้น้องมนต์ฟิล์มด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ม้วนฟิล์มกรณภัทร ภักดีรักษ์นะคะ อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ ปัจจุบันก็เป็นสไตลิสต์นะคะ แล้วก็เป็นนักแสดงอิสระด้วยค่ะ ก็วันนี้ที่มาก็จริงๆแต่เป็นความตั้งใจด้วย เพราะว่าอย่างที่ได้เขียนไปในในรายละเอียดค่ะ คือ คือเป็นคนที่ติดตามพี่นิวกับพี่จิ๋วตั้งแต่ตั้งแต่ปีหนึ่งเลย แล้วก็คือจะบอกว่าคือเหมือนพี่สองคนเนี่ยเขาเป็นแรงบันดาลใจให้หนูด้วย แล้วก็เหมือนมันมีครั้งหนึ่งที่หนูอ่ะเคยเคยแท็ก story พี่นิวไป แล้วก็เหมือนพี่นิวก็ตอบกลับมา หนูก็หนูหนูตื่นเต้นมาก คือเนื้อเต้นมาก เหมือนตอนนั้นแบบเป็นเป็นเรื่องที่เหมือนเหมือนหนูแชร์ story อะไรเงี้ยค่ะปกติ แล้วก็เหมือนก็บอกพี่นิวว่าเออเนี่ยหนูมีความฝันเหมือนพี่เขานะอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็ตอบกลับมาว่าเออแบบสู้ๆนะคือแค่คิดก็ชนะแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอพอพี่นิวมาเปิดค่ายก็เป็นอะไรที่คือหนูไม่ต้องคิดเลย หนูแบบตั้งใจมาเลย แล้วก็อันเนี้ยเป็นครั้งที่สองในชีวิตที่ในชีวิตมีโอกาสได้เข้ารอบของการประกวดร้องเพลงด้วย แล้วก็อันนี้พอมันเป็นการหาศิลปินด้วยหนูก็ยิ่งตื่นเต้นมาก แล้วก็คิดว่าจะทำให้เต็มที่สุดค่ะ
อือหือ
โอเคครับ วันนี้มาร้องเพลงอะไรลูก
วันนี้จะมาร้องเพลงรักแรกพบค่ะของ Tattoo Color ค่ะ มีจริงหรือ รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่แรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจา ไม่ทักไม่ทาย ไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน ไม่มีทาง เรื่องเพ้อฝันความผูกพันยังง่ายได้ รักแรกพบมีอยู่จริงในนิยายหนังสือนิทานเพลงรักแสนหวาน กับความฝัน จนวันหนึ่งฉันผ่านมาพบเจอตรงนั้น ดวงใจเป็นเดือดเป็นร้อนจนทรมาน เราตะโกนมนต์แม่มดสะกดพลันนาทีนั้นฉันรักเธอทันใด รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเคย
โอเคครับมีเพลง เดี๋ยวจะขอเพลงที่สองแต่ไม่มี backing track เนาะ
ได้ค่ะ
ขอมีเพลงเสียงสูงไหม หรือเป็นคนตัดเสียงเสียงเสียงประมาณโทนนี้
ปกติร้องเพลงประมาณ
ประมาณโทนเนี้ยค่ะ
อ๋อร้องโทนนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนตอนนั้นที่เคยไปเรียนแล้วครูสอนร้องเพลงบอกว่าเป็นคนร้องแบบ
อืม
baritone แบบได้ดีอะไรเงี้ยก็เลย
ฝึกบาริโทน
เป็นช่องเสียงนี้ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าเสียงพูดสูง
เออ
เสียงร้องต่ำ
เออ
อาจจะด้วยความว่าเราเป็นแบบกะเลยด้วย
ก็เลยอยาก
เข้าใจเป็นกันเลยไงก็เลยแบบ
ก็เลยอยากฟังเสียง ในโทนสูง
ในโทนสูงเพราะส่วนใหญ่อะ ที่เราเจอมาวันเนี้ยก็คือเสียงพูดต่ำแต่เสียงร้องสูงสูง
ต่ำ ร้องสูง อืม
วันนี้กลายเป็นตอนหนูเป็นคนแรกเลยที่ร้องเสียงพูดสูงสูงแต่เสียงร้องต่ำต่ำ ขอเพลงหนึ่งที่จะฟังอะไรก็ได้ให้เพลงหนึ่งแต่ว่าไม่รู้โอเคนะครับพร้อมนะครับ
หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันก็กลายเหมือนคนที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังแต่ยังเสียใจแค่ยังเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม
พี่นิวมีอะไรไหม
เชื่อว่ายังไม่เคยลอง
เสียง head tone
ใช้เสียง head tone คุณครูที่สอนไม่ผิดหรอกแต่เราก็ต้องมีแบบหลากหลายช่องอะไรเงี้ย
อืม
แต่เสียงแน่นนะเสียงแน่น
เสียงต่ำแน่นมากเป็นคน dynamic ดีมาก
เออ
ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลัง
แต่ว่าพอเราโปรเจคเตอร์เสียงเงี้ยตลอดตึงตึงตึงมันทำบางทีอ่ะมันต้องใช้เสียงให้ถูก
เสียงน้องจะติดอยู่ตรงเนี้ย
เหมือน อืม
เสียใจได้ยินไหมเสียเสียใจได้ยินไหมต่างกันใช่ป่ะอืม
อืมโอเควันนี้เราก็ขอจับไปพิจารณานะครับกลับไปไปมูเยอะเยอะต่อ
ใช่ <laughs>
เรา
ได้เลย
ขอบคุณนะค
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ ขอ
ับ
ะ
บคุณนะคะ
ค่ะ
พบกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปนะคะ น้องเฟรน บี บี ดี ศูนย์ศูนย์
หกค่ะ
มีของอะไรเตรียมมาให้พี่บ้าง
ตอนนี้เตรียมใจอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยเสียงจะมาหลังหกโมงเย็น feel แบบซินเดอเรลล่า
อ่ะแต่ว่ามาออดิชั่นกับ Bibbidi Live นะคะ Entertainment นี่บอกเลยว่าเดี๋ยวจะเสกเป็นแบบบิบบิดีบับบิดีบูเดี๋ยวไปชมน้องกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟนค่ะ วิสัญชยาสรีเนนค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร หนัก สี่สิบห้า กิโลกรัมค่ะ ก็ร้องเพลงเล่นกีตาร์เล่นเปียโน เต้นเล่นละครค่ะ
โอ้แล้วก็คบกันหมดแล้ว
เหลืออะไรพี่ได้เล่นบ้างเนี่ยหมายถึงว่าแบบ
เยอะเลย
อ่าวันนี้เฟรนเอาเพลงอะไรมา
มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกค่ะ
เพลงที่สองอ่ะ
เพลงที่สองเป็น Every Summer Time ค่ะ
อ่ะขอเริ่มเลยนะครับเฟรน
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ก่อนจะจากไปเธอมีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกมีอะไรอีกไหมที่ลืมหลอกช่วยนึกดีๆเด้บอกวันนี้จบวันนี้จบวันนี้สักเธอมีอะไรอีกไหมที่ต้องเจ็บมีอะไรอีกไหมที่ฉันต้องรู้นอกจากฉันมันเป็นคนงงงายมันตัวอะไรของเธอ
โอเคมากอ่ะพี่นิวมีอะไรพูดไหมก่อน
อ๋อ เคยแบบเล่นเปียโนไปด้วยร้องเพลงไปด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ค่ะ ใช่ มีบ้างค่ะ
แต่ที่ที่พี่ชอบก็คือวิดีโอที่ส่งมาให้คือแบบ
เออ เล่นกีตาร์
เล่นกีตาร์อันนั้นเท่มาก
เออใช่ แต่วันนี้ไม่ได้เอามา
เท่มากดูมี
คนต่อไป
เล่นเล่น
เสน่ห์มาก
เป็นในแฟนได
เล่นเล่นเครื่องดนตรีอะไรได้บ้างลูก
อันดู
เอ่อ เปียโนกับกีตาร์ค่ะ เป็นหลัก
หรอคือเล่นแบบแบบได้แบบ
ใช่
full range เลยใช่ไหมแบบแบบ
ก็เล่นเป็นเพลงอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะแต่อาจจะไม่ได้ไปไปไปทางแบบโซโล่หรืออะไร
อืม
ใช่ เป็น folk อะไรอย่าง
อ่า
อ่
เงี้ยค่ะ
ฮะ
าเรามาฟังเพลงที่สองอะไรนะที่ฝากไว้
มีเสน่ห์
Every Summer Time ค่ะ
Every Summer Times
L eighteen, we were on the grade, staying out late, now we make it to class. L the Richmond in a taxi club. You was like bullet on the way to my dad and oh well.
You say, baby, think we're moving too fast. Oh, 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 oh. And I swear to magnolias, flashes white, flashes white. And that's when it caught me hoping you're still alive, stay alive. Baby, I give up anything to travel inside your mind. Baby, I fall in love again, 'cause every summertime. My daddy taught me to choose wisely. You don't have to try.
เฟรเอ่อขอโทษนะครับ
ค่ะ
พี่ขอเฟรนพี่ขอเพลงหนึ่งเอาใหม่ เนาะขอครับเพลงหนึ่งที่เอา
สากล
สากลก็ได้เราไม่มี backing track คิดว่าอยากร้องเพลงอะไรได้ตอนเนี้ยที่แบบมั่นใจมาก
วาลาลี่ก็ได้ค่ะ ไม่มี
อา วารีโอเค
Well, sometimes I go out by myself and I look across the water. And I think about the things of what you're doing. In my head that I paint a picture. 'Cause since I come on home, well, my body been amazed. And I miss your ginger hair and the way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Valerie, Valerie.
โอเค
ค่ะ
อ่ะพี่นิว
พี่กำลังนึกถึงคนแต่งเพลงคนให้น้องแล้วล่ะ
ดีค่ะ ชอบค่ะ จัดไปค่ะ
แล้วถามหน่อยประสบการณ์ผ่านมาเยอะขนาดเนี้ยพี่อยากรู้ว่า เออ พี่พี่อยากถามแบบว่า หนูคิดว่าแบบ หนูพัฒนาได้อีกป่ะหรือหนูคิดว่าหนูแบบเฮ้ย
โอ้
สุดของหนูแล้ว
ถ้าถ้าเอาแบบสัตว์จริงเลยนะคะ หนูรู้สึกว่ายังมีอะไรที่หนูต้องพัฒนาอีกเยอะมากๆเลยอะค่ะ แบบหมายถึงว่า จะเป็นเรื่องการร้องก็เอยก็คือมีอะไรที่ต้องพัฒนาอีกเยอะ หรือจะเป็นการแบบอยากแต่งเพลงก็ต้องพัฒนาอีกเยอะอะค่ะ หรืออย่างที่เห็นว่าเล่นละครมานู่นนี่นั่น แต่มันก็ไม่ได้แปลว่า เราเก่งแบบว่า perfect อะค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าแบบเราเล่นได้ทุกบทบาทขนาดนั้นหรือเราเล่นได้ในเขาเรียกว่าทุกรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างมันไม่มีใครหยุดพัฒนาอยู่แล้วเนาะ คือแต่ละคนต่อให้คนอื่นจะบอกว่าอุ้ยคุณเก่งแล้วนะ แต่ว่าเราจะรู้ตัวดีที่สุดว่า เรามีอะไรที่ต้องพัฒนาหรือว่าแก้ไข
ได้ยังไงเดี๋ยวทีมงานติดต่อไปนะครับขอบคุณมากเฟรที่มาตั้งแต่เช้ามารอเรา
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ พร้อมนะครับ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นแล้วรู้
ตื่นเต้นค่ะ
อ่ะโอเค
<laughs> โอ้ยหนูต้องร้องให้พี่นิวฟัง
แต่เคยเข้าอัดแล้วนี่พี่ละ
<laughs> ไม่เคยค่ะ
เอาครั้งแรก
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเพลงดังไปให้ทำท่านี้
เออหนูร้องสดค่ะ
อ๋ออ๋อ
อ๋อโอเค
อ๋อร้องสดอ่ะอย่างนั้นโอ้ไม่มี backing track ตกใจ
มา
สามโอเคพร้อมครับสามสองหนึ่ง
Some people want it all, but I don't want nothing at all. If feeling to you, baby. If I got you, baby. Some people want diamond rings, but some just want everything. But everything means nothing if I wake up you, yeah.
รู้เลยว่าตื่นเต้นอะ
ใช่ค่ะ
มีแบบแฟดบ้างมี เร่งจังหวะบ้างอืม relax relax ได้ไม่เป็นไรหรอก เนี่ยพี่เลยบอกว่าบางคนได้ยินเสียงตัวเองแล้วตื่นเต้นอ่ะ
ค่ะ
เออแต่พี่กลับรู้สึกว่าเพลงนี้ยังยังไม่ใช่เพลงแบบติดดาวของหนูอ่ะ พี่
ถ้าลอง Stone Cold ได้ไหมคะ
อ่า
อ่า มี backing track ไปหรือไม่มี
ไม่เป็นไร
ไม่มีค่ะ
โอเคนะโซนโคแบบ vocal เลย
เออ
Stone cold, stone cold. Maybe if I don't cry, I won't feel any more stone cold, stone cold. Baby, if I don't cry, I won't feel any more stone cold, baby. God knows I try to feel happy for you. Know that I am, even if I can't understand. I take the pain, give me the truth. Me and my heart will make it prove. If happy I'm happy for you.
วู้ฮู้นี่แหละ
เสียงต่ำสวยมากเป็นคนที่แบบเสียงต่ำขึ้นมาแล้วแบบ
อันนี้ ใช่ พี่เคยร้องเพลงนี้ ไม่เพอเท่าหนูเลยไม่เพอเท่าหนูเลย
โอ้
<laughs>
ยหนูเคยฟังมาพี่นิวจริงๆอะหนูมีความรู้สึกแบบว่า
แค่คำว่า Stone Cold นี่ก็แบบ
โอ้โห
อืม
สโตนคือแบบ
Stone แบบก้อนใหญ่เลย
มีมีโอ้แบบไม่รู้จะพูดยังไง
เออเพลงนี้เหมาะอีเวนต์ธรรมดาไปเลย
เออ
โอเคค่ะ
โอ้เลิศอ่ะ จำไว้แล้วไปโชว์ที่ไหนเอา Stone Cold Show นะคะ
อืม
เออ
โอเคค่ะ
อะไร
ครั้งหน้าอยากเห็น Stone Cold Another Version อะเจาะลงไปน้ำแข็งจนถึงใต้ ขั้วโลกอะ
Oh my god
เออ
พอเขาต้องตับเขาเป็นคน Stone Cold ได้สวยมากแล้วก็แบบ
อืมอืม
อยากเห็น Stone Cold Version ที่พี่ต้องเจาะลงไปถึงแบบ
อืม
แกนกลางโลกอะไม่ต้อง
หนูยินดีเรียนรู้ค่ะ
คร
เอัอ
บอืมโอเค
เนาะ
ขอบคุณค่
ค
ขอบคุณมากครับ
ะ
่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเลโอพิรพันธ์ครับ
อืม
อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ครับ ชั้นปีที่สี่แล้วครับ
อือหือ
โอเคครับ อ่ะเลโอวันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับ
Don't look back to the anger ครับ
โอเค
Don't Look Back to Anger นะครับ
ครับผม
So Sally can wait. She know this too late as we walking on by. Her soul slides away. Don't look back in anger. I heard you say. Take me to the place where you go, where nobody knows. It's easy night or day.
อยากได้เพลงไทยอะครับ
เพลงไทยแล้วครับ
ครับ
ได้เลยครับผม
เพลงนี้ทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาร้อง
ก็เพลงนี้โอเล่นบ่อยครับ เล่นแบบกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย พอพี่บอกว่าเล่นถามว่าเล่นอะไรบ่อย เล่นเพลงไหน
อือหือ
อ่าโอเค
ใช่
ขอเป็นเพลงที่สื่ออารมณ์แต่อยากจะให้เป็นเหมือน มีจุดมุ่งหมายในการร้องเช่นถ้าเกิดจะร้องเพลงจีบสาว เอาเพลงอะไรหรือจะร้องเพลงอะไรที่อยากจะเล่าให้พวกพี่ฟัง
รักรักเธอจนหมดคงหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน
มีความคล้ายใครรู้ป่ะเขื่อนตอนเขื่อนตอนเด็ก
เธอได้ยินไหม
มีความเขื่อน
คนดี
เขื่อนเคโอติกเนาะ
อยากขอให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดี ว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ แต่งความฝัน จะพบกัน อีกได้ไหม
จะเจอกี่ครั้งก็ได้นะครับ
เอาละ
พี่นิวมีคอมเมนต์ในเรื่องเสียงป่ะเดี๋ยวเราจะได้ปิดด้วยลูก
เออตอนนี้เสียงน้องร้องเออฟังแล้วสบายมันสบายสบายอะ ถ้าให้พี่แนะนำคือเดี๋ยวอีกหน่อยต้องแบบต้องมีไปเรียนเพิ่มจะได้ปรับพวก dynamic เทคนิคในการร้องใดๆอะไรเงี้ยเคยเรียนร้องเพลงปะคะ
เคยเรียนร้องเพลงป่ะ
ไม่เคยครับอยาก
อืม
อ่า
เรียนอยู่เหมือนกัน
อืมอืม
โอเค
มันต้องมันต้องเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะ
แต่คุณนิวเป็นครู
คือมันมันร้องมันแบบร้องแล้วหล่อแล้วล่ะแต่ว่า ต้องเพิ่ม
โอเคนะครับผม ได้ยินไหมหมูยอ
ได้ยินครับ
ทำไมเราเจอกันอีกล่ะครับ ไปทำอะไรมา
ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ไปทำวิธีไหนมาอ่ะเล่าสิ
อ่า กราบขอร้องอ้อนวอนมาค่ะ
<laughs> อ๋อโอเค
<laughs> ก็รีบรีบรีบเสร็จแล้วก็รีบไปทำต่อค่ะใช่
ค่ะ อ๋อได้ได้โอเคป่ะ
โอเค
นี่ไงชอบทำงานค่ะเนี่ย
ชอบทำงานค่ะโอ้ดีมากค่ะเขาขอบคุณนะครับแล้วก็
ขอบคุณด้วย
ก็อ่าขอบคุณในฐานะทางแบรนด์แล้วก็น่าจะโอเคเราก็ เออตามนั้นแหละเราจะไม่ดึงดราม่าแต่ว่าเราจะเอาที่ความสามารถทอง
อืม
นะครับ
ค่ะ
วันนี้ไม่มี backing track ใช่ไหม
ไม่มีค่ะร้องสดครับ
โอเค
โอเคอยากร้องเพลงอะไรครับ
ร้องเพลงของพี่โบกี้ไลออนค่ะ
วาดไว้
วาดไว้ค่ะ
โอเคเชิญวาดได้เลยจ้ะ
ได้เจอครั้งสุดท้ายตอนที่ดูรูปถ่ายและเมื่อหลับตา ครั้งใด ยังเห็นเธอ
พลังเยอะมากนะ
พลังไปอ่ะ
พลังไป
ก็เธอในฝั
ใช้ให้ถูก
ฮะ
น
ใช้ให้ถูกที่
ฉันน้ำตาล้นเอ่อสุขเพียงได้เจอในจินตนาการ
ขอเพลงซับๆกว่านี้ไหมแบบเลย
อืมอืม
แม้เพลงนี้
ขอโทษก็ ขอโทษ ยำใหญ่มากลูก ยำรวมมิตรหนูใส่ทุกอย่างมาหมดเลยอ่ะ เออ
ค่ะ
แล้ว มันหนักอ่ะ
แต่
มัน
คือเข้าใจว่ามีพลังเสียงแต่มันอาจบางทีอาจจะต้องแบบ เออ เก็บมันบ้างอะไรเงี้ย
มีเพลงอื่นไหม
พุชไปอ่ะ
มีเพลง second เพลงไหม
มีค่ะ
มีอะไรอยู่ในหัว
อืม
อ่ามีเพลงแรปค่ะ
เอาเลยเอาแรปเลยพี่เห็นหนูร้องแบบมีพลังเสียงอะตั้งแต่ตอน audition live audition แรกที่เจอกันในห้องแล้วเอ่อวาดไว้ตอนนี้ใส่เยอะมากอยากหาเพลงที่ หนูร้องสบายร้องแล้วรู้สึกเป็นตัวเอง เนาะ โอเคเอาเพลงแรปนะ
เพลงแรปค่ะเออสากลนะคะ
ได้จ้ะโอเคนะครับ
ได้
Put your loving hand out, baby, 'cause I'm begging, begging, begging you.
เขาน่าจะเป็นเจสซี่เจอะไรมา
So put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you. So put your loving hand out, darling. Riding high when I was king, I played it hard and fast, cause everything. I walk away, you want me done. But easy come and easy go, and if on this so anytime I feel you let me know, yeah. Anytime I feel you let me know. Anytime I feel you let me know. With the blood and sea, just let me go. I'm moment in but I'm back in, 'cause I don't want to lose you. Hey yeah, ra da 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 down.
Yes เนี่ย
อันเนี้ยคือใช้ให้ถูก
ไม่ต้อง ใช้ให้ถูก
มันถูกเพลงอ่ะ
มันถูกเพลงคือวาดไว้อะพี่ว่าถ้าเกิดจะไปร้องอะมันเหมือนมันเหมือนหนูพุชทุกอย่างแบบให้สุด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 
นิวว่าเขาอาจจะฟังเอ่อโบกี้เขาเป็นคนร้องอย่างนั้นอะพุชอะ
ใช่แต่เสียงโบกี้พุทพอแต่เสียงเส้นโบกี้ไม่ได้หนักเท่าหนู
ร้องแต่ แต่ เออ
เข้าใจใช่ปะ
เข้าใจค่ะ
เขาพุทหนักเขาได้แค่ครึ่งหนึ่งของหนู
อืม
แต่หนูพอพุชหนักเสียงเส้นหนูมันดังมันมันหนากว่าใคร
ดังไป
เออมันก็เลยว่า เราก็ต้องรู้จักการใช้
รู้จักที่จะเลือกเพลงที่มันถูกกับ กับบุคลิกเราแล้วก็เนื้อเสียงเรา อย่างถ้าพี่ดูก็น่าจะไปทางแบบเจสซี่เจ อะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบ
อืม
ห้าว เสียงแบบฟาดได้อะไรเงี้ย
อืม
เออ
ค่ะ
She got a bullet like a never glass but I can give it to you all the time อะไรเงี้ยอันเนี้ยได้
เห็นปะเพราะเขาเป็นเส้นเสียงหนาที่มันแบบนั้นอันนี้มันอยู่ที่เราต้องมานั่งจูนกัน
อืม อ่าค่ะ
อ่ะมีอะไรให้พูดไหม
ค่ะก็ เอ่อจริงๆ หนูชอบร้องเพลงค่ะแล้วก็ชอบเต้น
ค่ะ
หรือว่าชอบหลายๆอย่าง สามารถหยิบหนูไปทำอะไรก็ได้
อ่า
โอเคเห็นแล้วเรา
<laughs> หนูทำได้หมดทุกอย่างค่ะ
ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับแล้วให้ทีมงานติดต่อไปนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน
รู้ว่าตื่นเต้น หนูจะสูง หนูสูงไปเลย หนูจะต่ำ หนูต่ำไปเลย
เธอรู้ไหมทำไมฉันจึงรักเขาโอ้เธอรู้ตัวหรือเปล่า จะลบอดีตต้องทำยังไง
เพลงใครอ่ะ
เพลง นักร้อง ท่านหนึ่ง
เออ
สองท่าน
นักร้อง
อย่างเงี้ยเหมาะ
อยู่ค่ายของพวกเราเนี่ย เราก็ จะมี Queen of Drama Song คิดถึงอย่างนั้นเลย